มาต่อ EP 2ทำไมต้องตัดแต่งกิ่งของต้นไม้ การตัดแต่งกิ่งทำให้ต้นไม้มีความสด มีความ active แตกกิ่งก้านใหม่ การตัดยอดจะทำให้ตาล่างๆลงไปจะมีโอกาสได้แตกออกมา ต้นจะเป็นพุ่มขึ้น กิ่งที่มีโรคก็จะถูกกำจัดออกไป ตัดกิ่งต้องตัดตอนที่เขาออกดอกออกผลเด้อจ้ะ ถ้าแกไปรบกวนตอนที่ยังไม่ถึงฤดูการออกดอกออกผล ปีนั้นก็จะไม่ได้กินดอกกินผลดอกจ้ะ เขาก็จะมีแต่ใบ คราวนี้ตัดตรงไหนดี ก็ดูง่ายๆเลยจ้ะ ไม่มีอะไรตายตัวดอก ให้แสงส่องสว่างได้ถึงภายในบ้าง กะให้พอดีเป็นอันใช้ได้ สูตรตายตัวไม่มี ไม้ใหญ่ก็ดูที่ตาที่จะแตกออกใหม่ การตัดก็ตัดเหนือตาที่จะแตกออก กิ่งที่แตกออกข้างนอกก็จะโดนแดดทำให้เขาได้ผลผลิตดีขึ้น ต้นไม้โทรมๆเวลาจะย้ายไปปลูกใหม่แกก็ตัดใบตัดกิ่งออกเด้อจ้ะ ลดภาระการคายน้ำ กรณีมีโรคหนอนเจาะก็ตัดออกทิ้งไปเลย แล้วก็เผาไฟทิ้ง หรือเอาไปทิ้งไกลๆจ้ะ เขาจะได้ไม่กลับมาเป็นใหม่ ปกติต้นไม้จะมีฮอร์โมนที่ตายอดเด้อจ้ะ จะควบคุมไม่ให้ตาที่อยู่ล่างๆลงไปแตกออกมาเป็นกิ่ง การตัดกิ่งคือการทำให้ยอดที่มีฮอร์โมนน่ะหายไป ตาล่างๆก็จะฉวยโอกาสแตกขึ้นมาทันทีเด้อจ้ะ เพราะฉะนั้นการปลูกต้นไม้เนี่ยคือศาสตร์ลี้ลับมากๆ ต้องเรียนรู้ ต้องทดลอง ต้องใส่ใจลงมือ ไม่มีสูตรตายตัวดอกเนาะจ้ะ บางอย่างดีกับแต่ละพื้นที่ บางอย่างดีเฉพาะสายพันธุ์ ดีที่สุดคือการใส่ใจสังเกตลงมือทำ ประสบการณ์ล้วนๆเลยจ้ะ